บรรยากาศตอนนี้ครับสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับทุกท่านครับ พี่น้องเป็นรักแฟนเพลงแฟนหมอลำของทีมงานหมอลำเพชรลำเพลินสุภูสุคนครับ นี่นะครับ กำลังมาขึ้น บนเวทีครับ น้อยก็จะมีการซ้อมใส่ชุด นะครับ ถือว่ารั่นโชว์ใหญ่เลยครับ ทีมครูจอร์ดก็มาถึงแล้ว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับครูจอร์ดครูสุขและทีมงาน นะครับมาหัดแต่หึง
ค่ะ สักระยะแล้วค่ะ
เรียบร้อยแล้วแล้วเนาะบนเวที
เรียบร้อยพร้อมรัน
พร้อมจวด
พร้อมจวดอย่างเดียววันนี้
นี่เจอกันแน่นอนครับ
นะคะ เราจัดใหญ่นะรอบนี้นะ อุปกรณ์พร็อพแคป ลงทุนใหม่ค่อนข้างเยอะ
โอ
ท่านผู้ชม
้
เดี๋ยวติดตาม อี พี นี้พลาดไม่ได้
พี่น้องต้องติดตามครับนี่
นะคะ กำลังเช็คงานอยู่พี่น้อง
ครับเอาขอบคุณมากครับครูจอร์ดครับ มาแล้วครับทีมงานนักดนตรี พร้อมครับ นะครับทีมงาน เพราะว่าสิเป็นนะครับระบบเศร้าระบบ ไลติ้ง มาแล้วครับ จานดนตรี และก็กองไม้ครับมาแล้วอินดี้นิโนลูกไส้นะครับ โอ้งามบ่พี่น้อง ไม่เลยครับเมื่อนี้ ประเดิมงานแรกครับ อี พี สี่ของทีมงานหมอลำเพชรลำเพลินในวันที่สิบสาม ที่จะถึงนี้ครับแต่ว่าเมื่อนี้ นะครับเฮา จวดก้อนมือแรก ในการซ้อมครับ อ้าวทีมงานอาจารย์นักดนตรีสวัสดีครับอาจารย์ มาแล้วสวัสดีครับสวัสดีครับ ครับทีมนักดนตรีมาถึงแล้วครับ พี่น้อง เป็นยังไงครูจอดเหลี่ยมดีบ่ กล่องไม่ ไม่ยำวองบดส่วนเด้นี่ ขามุมขาเดียว ไส้ยินดีโน่นี่โน่ควบคุมเองครับ
เป้าแซกกับซ้ำเป้าพี่นั่นแหละวะดิ
โอเคตัวลงตัวอยู่ตัว ครับอืม ครับพอดีครับ พ่อกำหันพอดีเลยครับนี่ จัดไว้แล้วมุมนี่มุมนักดนตรีโดยตรงเลยครับ อาจารย์ ทีมงาน นะครับเอาสวัสดีครับน้องวุฒิ sound engineer นะครับซอยการซอยงาน นะครับ อันนั้นเพชรลำเพลินหมู่บ้านสาวน้อยมือนี้เพชรลำเพลินวะโอ้ เอาเอาซอยกันซอยกันสู่ทางสู่ทางทางพี่ผู้ใดนี่ โอ้น้องแซมไล่ติ่งนะครับ เอาแซมวัฒนศิลป์ โอ้วงใหม่มันบ่
อ่ะได้หรือยัง
เออเอาเอา
โอเคเอาเอาลงมาแล้วทีนี้ทีมนี้ขึ้นไปเดี๋ยวครูจะไปเอ่อแบ่งทีมกระโปรงนะคะเปิดตัวเป็นพรอ่ะทีมที่เหลือขึ้นไปลูก
จวดจวดจวด นะครับ
นะคะ
เป็นตาเศร้ามวนครับมัน เป็นตาเศร้ามวนขนาดเลยเอาไปขึ้นไปข้างเทิงครับมึง ขออนุญาตอาจารย์เอา
อายืนมองเก้าเบิ้งมันนี่เพื่อสิเด็กเข้ามาอีดำเข้ามาอยู่กับไอจอนลูก
มาแล้วครับมามา พี่น้องครับ
เขาเข้าเซ็นเตอร์กลาง
โคตรพ่อเนาะกวางเนี่ย
แมน
<laughs> โอ้
สั้นขาดได้ปะ
ไปออกจากร้านไม่ไหมครับ
โอ้
เอ๊ะถอยออกจากแสนเอา
คันแม่นอ่าใส่อ่า
สองสี่หกเจ็ด
หน้าเวทีสดๆหน้าเวทีใหญ่ก็สิเป็นตา
เพื่อเลยมันจังสิครบ
เป็นตาเต้นใส่ม่วนเนาะอาจารย์
ที่โชคกวาง
ใช่ไหมเหลือใครตกค้างอีกไหม
เอ
เอา
อ
ลูก
ไว้กลางผู้เดียว
แม่นบ่
สั่นนี้เนาะ
เออ
โชว์กว่างสิไหม
ฮะ
เอาไว้
เอ
เออ
เอาขึ้นไปแล้วบันนี้สิได้แจกชุดบันนี้
เอา บ่ได้โฟกัสแต่หม่องเดียวเด้ครับอันนี้คืออันนี้คือเฮาอยากโฟกัสในส่วนของนะครับ
ใส่ไอ้รายละเอียด
ทั้งสี่ยูนี่
รายละเอียดเล็กๆน้อยๆเนาะคือเกี่ยวกับรายละเอียดของดนตรีนะครับองค์ประกอบ
คือประมาณมันเป็นเอกเลยนะครับมันเป็นชิ้นเอก
อืม
ชิ้นเอกของเครื่องเสียง สาวกอง
อัน
เป็นเอกลักษณ์
กวางดังดี
ออกก็ได้ออกออกลงมา
อืม
ออกลงมา ตั้งเครื่องมันต้องคนหนึ่งอุ้ย
เรื่องให้เห็นของมันนี่ก็ว่ากินขาดแล้ว
อืม จับแชไม้เบิดบ่เอามาไม้เบิดเลยบ่นี่ นี่แม่นเบิดเลยตัวน่ะ
ไม่หมดครับอืม เบิด เออเขาก็
นี่ครับ
การสันจอนกับโจ
เปลี่ยน
มาอยู่กลางจอจานนี่
ไปเลย
โอเค เออ เอาเอายุหน่าสองคนกับพอเดี๋ยวเอาขึ้นไปพุ่นลูกเออข้างหลังไปซีออกไปไปหลังโอเค
อยู่ข้างล่างก็ทีม
เออ
นะครับครู
เดี๋ยวดังขึ้นไปลูก
ดูแล
โอเคค่ะ
โชว์ดูแลแดนกำลังทำงานครับ อันนี้ก็
ขึ้นไปสี่ขึ้นไปอีกคนนึง
ให้พี่น้องได้มาเบิ่งบรรยากาศ
อีดำขึ้นไปอีกลูก
มุมของนักดนตรีครับ
เออ
ลูกไส้อินดี้นิโน
เดี๋ยวหนึ่งสอง
ดูแลเอง นะครับช่วยกันกับอาจารย์เส้น
เอาที่นี่ไม่เอากระโปรงเดี๋ยวเดี๋ยวเอาทีละคูบีมไปเอาสีชมพูทั้งสองตัว เออ เตยมาเอา เตยมาเอาม่วง จอนมาเอาม่วง โอ้ชมพูมีสี่เหรอกับพอเธอเก่าชมพูน้ำยุกานะ
อ่าฟอทอมได้อ่าใส่หน่วยเดียวมันว่าบ่พื้นที่บ่ได้เอาบ่เป็นหยัง เดี๋ยวขึ้นเวทีไงก็จังว่ากัน
แมนบอ อีจอนเอาม่วงก็ได้ซัวม่วงกับไอโจ
นะครับลงมาด้านล่าง พี่น้องครับ
ม่วงมีสี่ชมพูมีสาม น้องเงินกับแจ็คค่ากันไป เออเอาฟ้าก็ได้จอนจอนเอาฟ้าก็ได้กับโจน่ะ
มา เอา ขออนุญาตเด้ออาจารย์เด้อ ขออนุญาตครับ
เออ เดี๋ยวจังเก็บขึ้นข้างหลัง
<laughs> เหลี่ยมตาดิ
เออ
เออ
เอาใส่เลยลูกเอาขึ้นไปเราใส่เลยนะคะเอาขึ้นไปแล้วใส่เลย เออ
ขออนุญาตเด้ออาจารย์
ชมพูมีสามติอีเตยเอาชมพูมาไว้ให้แม่เอาชมพูมาบ้างไว้นี่ เออ เอา มันมีพอสีปะล่ะ ใส่ เขียวมีตัวหนึ่ง เออใส่เขียวกันได้เต้ย
พี่น้องคุ้มค่าแน่นอนครับบ่ว่าสิเป็นโชว์ใหม่
เออเอาเอาม่วงมาคู่หนึ่งอีหล่าเสียแดงๆใส่เขียวลูกเสียแดงๆใส่เขียว
ระบบใหม่ นะครับหลายๆ บรรยากาศในไลฟ์นี้ครับ คุ้มค่าเก้าสิบเก้าบาทพี่น้องแน่นอน
เออ เออขึ้นไปอีก เอาทำความเข้าใจกับชุดปะนี่ลูกสอดเอวสอดเอว
อืม ตัวแล้วครับ พี่โน่โอเคแล้วตัว โอเคยัง อืม <laughs> อยู่น้ำหยัง <laughs> อยู่น้ำกองสิเอาก็ต้องได้เฮ็ดได้หลายๆอย่างแล้วแม่ ใส่สุดเพชรตีกลองเลย โอเคเลยอาจารย์โจร
กวางหมอลำมา กวางหมอลำของแท้
<laughs> แม่น มันต้องใส่ สุดเพชรตี เอาดู พี่โน่ <laughs> อ่า อืม
อ่ะมาค่ะ
อืม
ฟ้องจันฟ้องจัน
มา
อยากจะมาตะปิดอยู่นี่กูปิดไปแล้วปิดแล้วปิดแล้วพอแล้ว move on ฟ้องจันค่ะบล็อกไปแล้ว ต่อไปก็จะเป็นฟ้องจันค่ะ ฟ้องจันวันไอหนึ่ง อันนั้นบีบเลยไอ้หนูเดี๋ยวโยหันบอสไม่ต้องลงหนูไอ้คนนี้ไปเปลี่ยนเรียกลงมาหมองนี้
ถือว่าบรรยากาศนะครับบางช่วงบางตอน
อีหนูไปต่อคุณ
ให้พี่น้องได้เบิ่งในช่วง
อันนี้เหมือนกัน ลงไปต่อลงมา ลงมาตรงนี้เออหนู เอาอีกลูกนั่นแหละสูไหนเด่นสุดอยู่หลังกล่องมันก็สูง เอาใหม่
ยังไง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้สามคนที่ออกข้างนั่นแหละเอาเพิ่มแล้วเดินออกมา เออ สามคนที่ออกข้างนี่แหละแล้วเธอค่อยเดินออกมานะ หมายความ เออบอกกลางแหละเดินลงมาแต่สามคนนั้นออกข้างเขาจะยังเออ มันเพราะถ้ามันออกตรงนั้น มันเบียดกันขึ้น
เอาละครับพี่น้องที่เข้ามาชมบรรยากาศในคลิปนี้ก็ถือว่านะครับอยากให้พี่น้อง
อ่าเดินมาเลยนั่นแหละ นั่นแหละสวย
ได้เบิ่งได้ชมอีกมุมหนึ่งนะครับ เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยรายละเอียดต่างๆนะครับที่มอบเป็นความสุขกับพี่น้อง นะครับ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะแป๊บนึง
มื้อนี้ก็ถือว่าตั้งแต่ได้กองชุดใหม่มามื้อนี้ก็นำมาใส่ใน อีพีนี้ครับลูกชายอินดี้นิโนพร้อมกับทีมงาน
ไอ้นี่ก็ไอ้จุ๊บ นะติด มันจัดเลยมีมิตินิดนึงมาค่ะ
นะครับก็ได้มา ร่วม
ออกไหมออกไหม
กับครอบครัวของพ่อของแม่นะครับมา ในการสร้างงานสร้างอาชีพ กับทีมงานหมอลำเพชรลำเพลินนะครับถือว่าหัวหน้าน้อยหรือผู้บริหารผู้บริหารนะครับ หมอลำ
อ่าเธอไม่มีอะไรเห็นไหม
รุ่นต่อไป นะครับถือว่าเมื่อนี้ก็ขอบคุณกำลังใจทุกๆกำลังใจครับพี่น้องจังใดก็อย่าลืมสิบสามที่จะถึงนี้ก็คือมืออื่นฝากพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับนะนะครับในไลฟ์สด กลุ่มปิดของทีมงานหมอลำเพชรลำเพลิน อี พี ซี ครับเก้าสิบเก้าบาทครับแน่นอนขอบคุณพี่นะขอบคุณน้องที่ซื้อบัตรจองตั๋วกันเข้ามาแล้วครับ ทักไปทางเพจเลยครับตอนนี้ยังท่านครับขอบคุณขอบคุณ
อีจอนออกอีกหน่อยนึงออกนอก
นะครับเป็นอย่างสูงครับ
เออ
สำหรับคลิปนี้ผู้ใหญ่บ้านสายจวดเพชรลำเพลิน Official กะคงเสียวซ้ำนี่คลิปนะ จังหวะกันครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
เออบีบเข่าลงนั่นแหละ